สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเอง หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะครูวันหายหน้าหายตาไปไหน จริง ๆ ครูไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนเลย ครูอ่ะ คือไปเขียนตาดา ไปเขียนปรับปรุงเล่มนี้มาเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้และณเวลานี้ค่ะ ครูเขียนจบแล้ว แล้วพีคมากคือพูดแล้วขนลุกคือพีคสุดๆอ่ะ คุณรู้เปล่าว่าครูเพิ่มเติมอะไรบ้างนี่พูดเฉพาะเพิ่มเติมนะ เนื้อหาเต็มอ่ะ คุณไปดูได้ที่แอปฟ้าหน้าเพจ ที่หน้าเพจอ่ะครูลงไอ้นี่ให้ ครูลงลิงก์ไว้ให้ เป็นลิงก์ที่จะนำคุณไปสู่สารบัญ ไปดูตัวเต็มได้คือโอ้โหคุณพระอะไรน่ะ จ่ายแค่นี้คือได้มหาศาลอ่ะครูบอกให้ฟังก่อนว่าครูปรับปรุงอะไรไปใหม่บ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือครูเพิ่มเรื่องของการบรรยาย เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าพวกเราหลายคนมีปัญหาเรื่องการบรรยายประเภทชอบถามครูว่าบรรยายยังไงให้ลื่นไหล บรรยายยังไงให้คนอ่านไม่งง บรรยายยังไงให้คนอ่านอินอย่างเงี้ย เนี่ยคือปัญหาหลักของพวกคุณไม่งั้นไม่ระดมถามฉันเป็นร้อยร้อยครั้งด้วยคำถามเดียวกันในแต่ละคนหรอกถูกปะ เพราะฉะนั้นครูเขียนให้เลยค่ะ สิ่งที่ครูเพิ่มอันที่หนึ่ง ครูเพิ่มว่าวิธีบรรยายยังไงให้ลื่นไหลค่ะ บรรยายยังไงให้ลื่นไหล ลูกศิษย์ของครูเยอะมากที่ทำพลาด แล้วบรรยายไม่ลื่นไหลแค่เพราะหนึ่งบรรยายไม่เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วตัวเองก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือการไม่เรียงลำดับเหตุการณ์ คือมันตลกมากเพราะครูบอกว่าให้บรรยายเรียงลำดับเหตุการณ์ทุกคนคิดว่ารู้ แต่คุณเชื่อเปล่าว่า 60% ขนลุกไม่รู้ 60% ไม่รู้คือก็นี่ไงคะเขียนตามลำดับเหตุการณ์เฮ้ยไม่ใช่มันมีวิธีแล้วมันมีเทคนิคของมัน แล้วก็นี่หนึ่งแล้วนะเขียนยังไงให้เลื่อนไหลหนึ่งเขียนตาม ลำดับเหตุการณ์สองก็คืออะไรวะก็คือ action reaction โอเคในบางตำราเรียก motion reaction ใช่ไหม ใดๆก็ตาม ทุกคนชอบคิดว่าทำได้ทำถูกอะเหตุการณ์และการตอบสนองต่อเหตุการณ์มันก็ง่ายๆเฮ้ยมันไม่ง่ายถ้ามันง่ายลูกศิษย์ฉันไม่ทำผิดกันเป็นทิวแถว ถูกปะ ลูกศิษย์ครูคลาส NOV 003 ถ้าใครอยู่ในเพจเลื่อนไปดูเดี๋ยวนี้เลยมีคนคอมเมนต์เขียนส่งข้อความมาหาครูเห็นป่ะวันที่ 23 ตุลา เขาบอกว่าเขาหาเงินได้ 5 หลักแล้วจากการที่เอาเทคนิค NOV 003 ของครูที่ครูคอมเมนต์ในแบบฝึกหัดไปใช้แล้วเทคนิคอะไรที่ครูให้เขา motion reaction เนี่ยอีกชื่อหนึ่งมันคือ action reaction ครูเขียนให้คุณในนี้คุณพระเรียนให้คุณขนาดไหนอะไรกัน จ่ายแค่555 บาทได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ไงครูไม่ได้คอมเมนต์เรื่อง action reaction ให้ลูกศิษย์คนนี้คนเดียวนะมันเป็นตับเป็นทิวแถวเลยเอ้าใครได้รับคอมเมนต์นี้จากครูยกมือหน่อยเขียนคำว่ายกมือค่ะหรือว่าหนูค่ะช่วยเปิดเผยหน่อยได้ปะ มันเยอะมากอ่ะมันเยอะแบบ โลกนี้มีคนไม่รู้ความลับนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ลูกศิษย์ฉันนะฉันนึกหน้าออกฉันก็ด้วยความที่ฉันเป็นคนมีมารยาทไง เดนมีมารยาทเดนก็เลยไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ถ้าคุณพร้อมจะเป็นหลักฐานให้เพื่อนคุณคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้เลยว่า หนูค่ะหนูเป็นค่ะโอเคไหมคนที่ได้คอมเมนต์จากแบบฝึกหัดใน NOV 003 หรือ Mini R หรือ NOV 001 ของครูไป ช่วยเป็นหลักฐานให้เพื่อนหน่อยว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติที่ทุกคนรู้อะคุณคิดว่าคุณรู้แต่คุณไม่รู้หรอก แล้ว แค่นั้นไม่พอนี่เดียนก็กลัวฟ้าไปด้วย <laughs> แค่นั้นไม่พอ คุณรู้เปล่าว่าอะไรครูใส่เพิ่มอีกหัวข้อนึงเขียนยังไงให้คนอ่านอินนี่ถามฉันทั้งบ้านทั้งเมืองคุณจะทำให้คนอ่านอินคุณต้องทำให้คนอ่านไม่งงก่อนน่ะใช่ปะแล้วคุณต้องทำให้คนอ่านประสบในสิ่งที่ตัวละครประสบคำพูดเนี้ยครูพูดมาหลายครั้งแต่มันทำยังไงอะ มันทำยังไงคะครูหนึ่งคือการบรรยายประสาทสัมผัส คุณรู้ป่าวว่านี่ไม่ใหม่เลยนะนี่ครูเคยพูดในไลฟ์หลายๆไลฟ์เลยว่าเราจะเขียนให้คนอ่านอินเราต้องบรรยายอะไรประสาทสัมผัสแล้วทำถูกกันไหม แล้วทำถูกกันไหม ไม่ ลูกศิษย์ฉันดูคลิปก็ยังทำไม่ถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่รู้วิธีไงเวลาที่เราบรรยายประสาทสัมผัสมันไม่ใช่แค่มองเห็นได้กลิ่น ลิบและรับรสหรือได้ยินไม่ใช่แค่นั้นมันมีเทคนิคพิเศษแล้วมันเป็นเทคนิคที่ครูไม่เคยบอกใครที่ไหนเลย เฮ้ยบรรยายมันไม่ใช่บรรยายเรื่อยเปื่อย ไม่ใช่บรรยายทุกอย่างที่ตัวละครสัมผัส มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคุณรู้ป่ะว่าครูได้เทคนิคนี้มาได้ยังไงคุณรู้ป่ะ ครูเป็นคนที่เขียนที่ไรคนอ่านก็อินเขียนกี่ครั้งกี่ครั้งบก.ชมแฟนคลับชมทุกคนชมหมดเลย ว่าอ่านแล้วมันอินอะ แล้วครูไปเอางานแกะรอยตัวเองครูไปเอางานของครูอะ มาเปิดดู แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมครูเจออะไร ครูเจอเทคนิคนี้ฉันใช้เทคนิคนี้ทุกงานเลยแต่ฉันไม่เคยบอกลูกศิษย์ แกะรอยเทคนิคนี้ค่ะมีชื่อว่าเทคนิคจำกัดการรับรู้เราจะทำให้คนอ่านอินเราไม่ใช่บอกทุกอย่างนะ มีบางอย่างที่เราต้องจำกัดการรับรู้ของคนอ่านเพื่อให้เขาอิน เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะประสบในสิ่งที่ตัวละครประสบได้ไงในเมื่อตัวละครประสบจำกัด แต่มันไม่ใช่ง่ายๆแค่นั้นหรอก มันมีวิธีพิเศษอยู่นะคะซึ่งแน่นอนครูเขียนเติมให้ในเล่มนี้ แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไรอีก ครูให้เทคนิคถัดมาค่ะ เทคนิคถัดมาคือการเขียนกระแสความคิดอันนี้หลายคนทำเป็นถูกปะถูกปะอันนี้หลายคนทำเป็น แต่คุณรู้เปล่าว่าการเขียนกระแสความคิดอ่ะ มันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งเทคนิคนี้มีชื่อว่า เทคนิคระงับเหตุผลเพื่อดึงอารมณ์คนอ่านขึ้นมา เฮ้ยมันคืออะไรคืออย่างนี้นะเวลาที่เราเขียนกระแสความคิดอะ ลำพึงลำพันบลาบลาบลาแล้วคุณรู้เปล่าว่ามันมีวิธีลำพึงลำพัน เพื่อให้ คนอ่านรู้สึกตาม คนอ่านเขาจะมีประสบการณ์อยู่ตัวหนึ่งอยู่แล้วถูกปะ อย่างเช่นโกรธทุกคนมีอารมณ์โกรธถูกปะ ทุกคนมีความรู้สึกว่าเขาทำกับเราอย่างไม่เป็นธรรมหรือน้อยใจหลายคนเคยน้อยใจทุกคนเคยน้อยใจดีกว่า เวลาเราอ่านอะเราจะเอาอารมณ์มาเทียบกับเราซึ่ง เราจะรู้สึกเห็นใจนางเอกเราจะรู้สึกเข้าใจเห็นอกเห็นใจปวดใจหรือว่าโกรธไปกับตัวละครนำอะ คุณรู้เปล่าว่าคุณต้องยกตัวอารมณ์ขึ้น แล้วคุณจะต้องยกตัวอารมณ์ขึ้นได้ยังไง นี่เทคนิคโคตรพิเศษเลยเวลาลำพึงลำพันแบบกระแสความคิดเนี่ย เราเขียนสองอย่างถูกป่ะเราเขียนเหตุผล เราเขียนบางอย่างที่ดึงความรู้สึก ครูสอนอะไรครูสอนให้คุณแยกแยะว่าอะไรคือเหตุผลเหตุผลน่ะเอามาใส่แล้วความรู้สึกมัน drop อันนี้คุณต้องเอาเหตุผลออกแต่ถ้าเหตุผลใส่มันมีวิธีใส่เหตุผลแล้วเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะ มันมีสองแบบใส่แล้วมันลดกับใส่แล้วมันเพิ่มครูบอกในเล่มนี้ แล้วอะไรรู้ไหมอีกอย่างหนึ่ง คือ อารมณ์ของคนอะที่ครูพูดเมื่อกี้มันมีการเทียบเคียงคนอ่านจะเทียบเคียงกับตัวเองทันทีเลยเว้ยคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกอะ ทำยังไงคะ ลำพึงลำพันแบบไหนคะเขียนกระแสความคิดยังไงคะเนี่ย ครูคลายความลับในเนี้ยคือมันสุดยอดแล้วฉบับปรับปรุงใหม่เป็นอะไรที่เลิศอะ จริงๆเทคนิคอันเนี้ยที่ครูบอกว่าให้ เทียบเคียงอารมณ์อะเวลาที่เขียนให้คนอ่านรู้สึกตามและอินไปกับนางเอกอะ วิธีเนี้ยมันเป็นเทคนิคขั้นเทพมันไม่ควรอยู่ในเล่มตั้งไข่หรอกแต่ครูแถมให้แบบ จากใจเลยเอาไปเลยเนี่ยโอ้อันนี้สุดแล้วนะหนังสือฉบับปรับปรุงใหม่ราคา555 บาท เอาเทคนิคนี้ไปเทคนิคเดียวคุ้มค่าที่จ่ายมาแล้วเกินราคาแล้วดีกว่าเกินราคาแล้ว นี่ฉันยังให้เพิ่มอีก ในภาคผนวก ครูเพิ่มเติมบทความที่ครูเคยเขียนเอาไว้นะคะ บทความที่ครูเคยเขียนไว้โคตรพีคโอ้ยเอาทำคลิปทุกวันนี้ก็พีคแล้วถูกปะบทความเดียนเขียนเดียนก็ยิ่งพีคหนัก แล้วบทความที่จะให้ในภาคผนวก 5 บทความด้วยกัน บทความที่1นะคะ ฝันว่าอยากเป็นนักเขียนแล้วจะต้องเตรียมตัวยังไง นี่คือบทความที่1ที่จะให้ บทความที่2 5 ขั้นตอนบรรยายฉาก อันนี้จะละเอียดกว่าในเพจ ใครเคยอ่านในเพจแล้วอันนี้ละเอียดกว่า แล้วก็อันที่3แล้วนะ เทคนิคการไม่บรรยายฉาก อันที่ไม่ซ้ำกับคลิปด้วย ต่อยอดจากในคลิปนะคะ แล้วก็อันที่4คือรู้เรื่องธีม อีรู้เรื่องธีมเนี่ยอธิบายขั้นสุดแบบกว่านี้ไม่มีแล้วดีกว่า อธิบายขั้นสุดแบบกว่านี้ไม่มีแล้ว ในบทความนี้บทความที่4ค่ะ รู้เรื่องธีมแบบอธิบายขั้นสุดกว่านี้ไม่มีแล้ว และบทความที่5ค่ะ ไคลแม็กซ์คืออะไร จะสร้างยังไงให้สนุก อีไคลแม็กซ์คืออะไรอะคุณรู้อยู่แล้วล่ะ แต่มันทำไงวะให้มันสนุก ไปดูได้ เพราะฉะนั้นเต็ม max จริงๆอะกับเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ฉบับพิมพ์ครั้งที่3แก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงใหม่ คุณรู้ป่าวว่าจำนวนหน้าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เกือบ4หน้าประมาณดีกว่า ประมาณ40หน้าดีกว่าจำนวนหน้าที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ40หน้า เพิ่มจากฉบับพิมพ์ครั้งที่1ครั้งที่2อะจริงๆ40หน้านี่ฉันเอามาทำแยกเล่มเล็กได้นะจ๊ะแล้วคุณเอาจริงๆคุณซื้อเฉพาะ40หน้านี่ก็ยังคุ้มแล้วเลยอีหัวข้อเดียวก็คุ้มแล้วอีเทคนิคขั้นเทพที่ครูให้อ่ะ เทคนิคการจำกัดการรับรู้ของตัวละคร แล้วก็เทคนิคระงับเหตุผลเพื่อดึงอารมณ์ขึ้น มันเทพแล้วคุณรู้เปล่าว่ามันโคตรเทพ ใครพลาดไปเสียดายมากเลยนะคะ ตัวเล่มตอนนี้เปิด pre-order อยู่นะ inbox เข้ามาเลยเพราะว่าพิมพ์เท่ายอด pre-order ค่ะ ไม่มีการพิมพ์เกิน ร้องไห้ไม่ได้ มีเยอะนะ เยอะนะข่าวที่แล้วอะพอปิด pre ปั๊บอะครูจะเอายอด pre เข้าลงพิมพ์ใช่ปะแล้วก็จะมีคนแบบว่างองแง แบบว่าครูมาไม่ทันไงและแอดมินอะคุณรู้เปล่าว่าแอดมินเขารักคุณมากนะเว้ยคราวที่แล้วเขาซื้อไว้คนเดียวอะ10เล่ม เพื่อที่อะไร เพราะว่าเขาห่วงคนที่มาไม่ทัน คนที่มาไม่ทันอะเขาขายส่วนของเขาให้ เพราะว่าครูไม่พิมพ์เกิน คุณบอกรักแอดมินได้เลยณเวลานี้เลย หลายคนได้ไปใช่ไหม ได้ไปเพราะว่าคือมาไม่ทัน แล้วแอดมินอะแอดมินเองอะซื้อไว้10เล่มแล้วขายให้คุณอะไม่เอากำไรเลยสักบาทเดียว อันนี้สุดและครูนับถือน้ำใจเขามากเลย แต่ก็ยังมีคนมาไม่ทันเพราะว่าแอดมินซื้อไว้แค่10เล่มไงนึกออกปะดังนั้นคนที่มาคนที่11ก็ไม่ทันแอดมินก็บอกว่าคือเสียดายแทนเขามากอะเนี่ยคือเหตุผลที่ครั้งเนี้ยครูเปิด pre-order ค่อนข้างนานแต่ครูอะไม่อยากให้เรารออะนึกออกปะ ยังไม่ถึงวันที่30พฤศจิกาเลยเฮ้ยคุณรู้เปล่าว่า คนที่พลาดส่วนใหญ่เพราะอะไรปะเพราะว่ารอแล้วทำไมลืมรอแล้วไม่ได้จังหวะรอแล้วไม่ได้โอกาส หรือรอแล้วปรากฏเอาตังไปเที่ยวหมดอย่างเงี้ยมันมีด้วยหนูเว้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้แบ่งเงินไง เนี่ยฉันถึงต้องเปิดอีคลาสเทคนิคการจัดการเงินน่ะ โอ้โหแล้วมีคนที่โชคดีได้เรียนในคลาสนั้นน่ะคลาสทำบุญน่ะ ตอนนี้ครูไม่ได้เปิดเป็นคลาสทำบุญแล้วนะ ครูเสียดายแทนคนที่ไม่ได้เรียนจริงอ่ะเพราะมันไม่ใช่แค่เทคนิคการจัดการเงินแต่มันทำให้เราอ่ะ รู้จักทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงินและทำให้เรารู้ว่าอะไรในใจเราที่จำกัด ทางไหลเข้าของเงิน พูดแล้วน้ำตาจะไหลนักเรียนที่เรียนคลาสนี้ไปบอกครูเลยโอ้โหเขาเพิ่งรู้ว่าเขาเอาสิ่งนี้มาบล็อกตัวเองมากีดกั้นทางเดินทางไหลเข้าของเงินน่ะไม่ใช่ใครเลยอีที่ไม่มีตังค์ทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะใครเลยไม่ใช่เพราะพี่เมฟไม่ใช่เพราะอุกบีไม่ใช่เพราะชานไม่ใช่เพราะครูวัน เพราะคุณยอมรับก่อนในคลาสนี้ก็ปิดไปแล้วนะคะเสียดายแทนทุกคนมากๆ เอางี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ คือครูอะตั้งใจมาวันนี้เพื่อจะบอกความแตกต่างระหว่างตั้งไข่ พิมพ์ครั้งที่1 2กับพิมพ์ครั้งที่3แก้ไขปรับปรุงใหม่แต่ในเมื่ออยู่ดีๆอ่ะครูพูดถึงคลาสเนี้ยคลาสเทคนิคการจัดการเงินไปแล้วแล้วมันเป็นประโยชน์กับคุณมากอ่ะ แสดงว่าอะไรอ่ะแสดงว่าเบื้องบนเขาให้ทางเขาส่งทางมาว่าครูต้องเปิดอ่ะครูต้องทำสิ่งนี้ให้คุณอ่ะ คลาสเนี้ยครูบอกเลยว่า ปกติทั่วไปโดยเฉพาะมันเป็นคลาสเกี่ยวกับ จิตวิญญาณจิตใต้สำนึกพลังในตัวคุณน่ะ ราคามันหลักหมื่นอยู่แล้วถูกปะนี่เอาอย่างนี้แล้วกัน ใครก็ตามที่ pre-order หนังสือเล่มนี้นะคะครูให้สิทธิ์คุณในการเข้าเรียนคลาสนี้นะคะโดยคุณจ่ายเงินแค่เพียง 1,500 บาท
ให้แค่ 10 คนเท่านั้นค่ะ
ขนลุกอะขนลุกทั้งตัวเลย ขนลุกทั้งตัวเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะมันราคานี้ไม่ได้ คลาสอย่างเงี้ยมันราคาหลักหมื่นครูไปเรียนมาก็หลักหมื่นจริงเพราะว่า ครูบาอาจารย์จะโกรธ <laughs> ครูมนุษย์เนี่ยก็จะมองว่านี่ฉันตั้งราคาอะไรอะอีจุกอีจ้อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูว่าครูเทพอะเบื้องบนอะ เขาต้องการให้ครูทำแบบนี้แหละ เพราะว่ามันคือเส้นทางอะมันคือเส้นทางของคุณมันคือวิถีที่จะทำให้คุณอะรู้จักตัวเองและทำให้คุณรู้ว่า อะไรที่คุณเอาไปปิดกั้นทางไหลเข้าของรายได้ตัวเอง และทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นแค่ลูกศิษย์คนนั้นของครูที่เรียนคลาสนี้เขาบอกครูเลยว่าครูคะหนูเพิ่งรู้คือครูให้เวิร์กช็อปเป็นเขียนในกระดาษอะ เขาบอกว่ากระดาษ A4 แทบไม่พอเขียนหนูเพิ่งรู้ว่าหนูเอาสิ่งพวกเนี้ยมาบล็อกทางไหลเข้าของเงินของตัวเองอยู่ดีๆอ่ะ ตัดทางไหลเข้าของเงินหน้าตาเฉยด้วยตัวเอง คุณอยากรู้ไหมล่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของคุณเองอ่ะถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้ อะ ถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้ คุณจะเปิดทางไหลเข้าแบบมหาศาลอะนะไปเรียนซะโอเคไหมครูให้สิทธิ์โคตรพิเศษแล้วนะเฉพาะคนที่ pre-order หนังสือเล่ม ครูให้สิทธิแบบ พิเศษไม่รู้พิเศษยังไงแล้วนะคะที่จะเข้าเรียนคลาสนี้ในราคาแค่ 1,500 บาท โอเค ขนลุกมากๆทำไมกล้าให้ขนาดนี้อ่ะครูรักพวกคุณมากขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะไปแล้ว